ถ้ามีคนบอกว่าเสน่ห์ทั้งหมดของคนคนหนึ่งถูกตัดสินและถูกจดจำในช่วง 5 นาทีสุดท้ายก่อนแยกย้ายกันเท่านั้น คุณจะเชื่อไหม เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของโชคช่วยเลย ไม่ใช่เรื่องของหน้าตาหรือฐานะด้วย และมันก็ไม่ได้เกี่ยวเลยว่า บทสนทนาโดยรวมจะดีแค่ไหน แต่มันคือจิตวิทยาล้วนๆที่ซ่อนอยู่ในความทรงจำของมนุษย์เรานี่เอง เป็นกฎเหล็กที่เมื่อคุณเข้าใจมันแล้ว คุณจะกลายเป็นผู้ควบคุมเกมได้ทันที สามารถสร้างความประทับใจสุดท้าย ที่ทำให้ใครบางคนต้องนึกถึงคุณไปอีกหลายวัน หรืออาจจะหลายคืนเลยก็ได้ ลองจินตนาการภาพตามช้าๆ ว่าคุณกำลังนั่งอยู่ในร้านกาแฟบรรยากาศดีๆ ตรงหน้าคือคนที่เราอยากสร้างความประทับใจให้มากที่สุด อาจจะเป็นเดทแรก การสัมภาษณ์งาน หรือการคุยธุรกิจครั้งสำคัญ 2 ชั่วโมงเต็มผ่านไปอย่างรวดเร็ว บทสนทนาลื่นไหล คุณคุยกันถูกคอมากๆ มีเสียงหัวเราะ มีการสบตาที่รู้สึกดี คุณรู้สึกว่าทุกอย่างมันช่างสมบูรณ์แบบ นี่คือการพบเจอที่ดีที่สุดในรอบหลายเดือนเลย และคุณก็มั่นใจว่าอีกฝ่ายต้องรู้สึกเหมือนกันแน่ ๆ จนกระทั่งถึงเวลาที่ต้องแยกย้าย คุณกล่าวคำอำลาอย่างสุภาพที่สุด จบทุกอย่างลงอย่างสวยงาม แล้วเดินจากมาด้วยหัวใจที่พองโต คุณกลับถึงบ้าน เฝ้ารอโทรศัพท์ รอข้อความตอบกลับ1 ชั่วโมงผ่านไปก็ยังเงียบ1 วันผ่านไปก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น และสุดท้าย คุณก็กลายเป็นเพียง คนรู้จักที่เคยเจอกันครั้งหนึ่งเท่านั้นเอง ความรู้สึกเจ็บปวดและสับสนก็เริ่มกัดกินหัวใจ คุณเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราพูดอะไรผิดไปหรือเปล่า เราน่าเบื่อเกินไปใช่ไหม หรือว่าเราคงดีไม่พอสำหรับเขา ความจริงที่โหดร้ายก็คือ คุณไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดเลย คุณไม่ได้น่าเบื่อแม้แต่น้อย ปัญหาเดียวของคุณนั่นก็คือ คุณจบมันได้สมบูรณ์แบบเกินไป คุณปิดฉากทุกอย่างลงอย่างสวยงาม จนสมองของอีกฝ่ายไม่จำเป็นต้องทำงานต่อ มันประมวลผลว่าบทสนทนานี้จบสิ้นแล้ว เสร็จสมบูรณ์ และพร้อมที่จะถูกเก็บเข้าลิ้นชัก แห่งความทรงจำที่ชื่อว่า อดีต เพราะว่าสมองของมนุษย์ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้จดจำความสมบูรณ์แบบ แต่มันถูกตั้งโปรแกรมมาให้จดจำและหมกมุ่นอยู่กับ เรื่องราวที่ยังค้างคาและปมที่ยังไม่คลี่คลาย เรื่องทั้งหมดนี้อธิบายได้ด้วยกฎทางจิตวิทยาที่ทรงพลังสองข้อ ที่คอยควบคุมความทรงจำของเราทุกคน และเมื่อคุณเข้าใจกฎสองข้อนี้แล้ว คุณจะไม่เป็นคนที่ถูกลืมอีกต่อไป กฎข้อแรกเลย เขาเรียกกันว่า Zeigarnik Effect ชื่ออาจจะฟังดูยาก แต่แนวคิดของมันง่ายมากๆเลย เรื่องราวเกิดขึ้นในร้านอาหารแห่งหนึ่งในกรุงเวียนนา นักจิตวิทยาหญิงชื่อบลูมาไซกานิก ได้สังเกตเห็นพฤติกรรมที่น่าทึ่งของพนักงานเสิร์ฟ เธอพบว่าพนักงานเสิร์ฟสามารถจดรายการอาหารที่แสนซับซ้อนของลูกค้า ในโต๊ะที่ยังไม่ได้ชำระเงิน ได้อย่างแม่นยำทุกจานเลย แต่ทันทีที่ลูกค้าโต๊ะนั้นจ่ายเงินและเดินออกจากร้านไป พนักงานเสิร์ฟคนเดิมกลับลืมรายการอาหารทั้งหมด ราวกับว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ไซกานิกจึงได้ข้อสรุปว่า สมองของมนุษย์มีแนวโน้มที่จะจดจำงานหรือเรื่องราวที่ยังทำไม่เสร็จ หรือยังค้างคาอยู่ ได้ดีกว่าเรื่องที่ทำเสร็จไปแล้ว มันคือสิ่งที่เรียกว่า Open Loop หรือปมที่ยังเปิดค้างเอาไว้ สมองของเรามันเกลียดช่องว่าง เกลียดความไม่สมบูรณ์ มันจะพยายามใช้พลังงานและความคิด เพื่อวนกลับไปหาเรื่องที่ยังไม่จบสิ้นนั้น พยายามหาคำตอบ และพยายามปิดปมนั้นให้ได้ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงจำเนื้อเรื่องของซีรีส์ที่ดูค้างไว้ได้แม่นกว่าเรื่องที่ดูจบไปแล้ว และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมเพลงที่ติดอยู่ในหัว มักจะเป็นท่อนฮุกสั้นๆ ไม่ใช่เพลงทั้งเพลง ดังนั้นกุญแจสำคัญข้อแรกในการทำให้คนอื่นลืมคุณไม่ได้ ก็คือ คุณต้องเรียนรู้ที่จะสร้าง Open Loop หรือปมที่ค้างคานี้ ทิ้งเอาไว้ในความคิดของเขา ก่อนที่จะจากกัน คุณต้องเปลี่ยนตัวเองจากการเป็นหนังสือที่อ่านจบไปแล้ว ให้กลายเป็นตอนต่อไปที่เขากระหายอยากจะรู้ แต่การสร้างปมค้างคาใจเป็นเพียงครึ่งเดียวของสมการเท่านั้น เพราะมันยังเหลือกฎเหล็กข้อที่ 2 ที่ทำงานควบคู่กันอย่างทรงพลัง กฎข้อนี้มีชื่อว่า Peak End Rule หรือกฎแห่งจุดพีคและตอนจบนั่นเอง กฎข้อนี้ถูกค้นพบโดยแดเนียล คาเนแมน นักจิตวิทยาเจ้าของรางวัลโนเบล เขาได้พิสูจน์ให้เห็นว่า มนุษย์เราไม่ได้ตัดสินประสบการณ์ทั้งหมด จากภาพรวมหรือค่าเฉลี่ยของมัน แต่
แต่สมองที่ขี้เกียจของเราจะใช้ทางลัด โดยการหยิบเอาแค่ ความรู้สึกสองช่วงเวลามาตัดสินเท่านั้น นั่นคือ 1. ช่วงเวลาที่รู้สึกพีคที่สุด ไม่ว่าจะเป็นพีคในทางที่ดีหรือทางที่แย่ และ 2. ความรู้สึกสุดท้ายตอนที่มันจบลง ลองนึกภาพตามง่ายๆ คุณไปเที่ยวพักร้อนที่ทะเลเป็นเวลา 5 วัน 4 วันแรกอากาศดีมาก มีความสุขสุดๆ แต่ในชั่วโมงสุดท้ายของวันที่ 5 ก่อนกลับ เกิดพายุเข้าอย่างหนัก ไฟดับ และคุณก็ทำของสำคัญหาย เมื่อมีคนถามคุณว่าทริปนี้เป็นยังไงบ้าง มีแนวโน้มสูงมากที่คุณจะตอบว่ามันเป็นทริปที่แย่มาก ทั้งที่ความจริงแล้วกว่า 90%ของทริปมันคือช่วงเวลาที่ดีเยี่ยม สมองของคุณได้ตัดสินประสบการณ์ทั้งหมด โดยอิงจากจุดที่พีคที่สุด คือตอนพายุเข้า และอิงจากความรู้สึกสุดท้ายตอนจบ คือความรู้สึกแย่ที่ของหาย ในทางกลับกัน หากทริปนั้น 4 วันแรกอาจจะน่าเบื่อและธรรมดา แต่ในวันสุดท้าย คุณได้เจอประสบการณ์ที่น่าประทับใจอย่างสุดขีด คุณก็จะจดจำว่ามันเป็นทริปที่มหัศจรรย์ ดังนั้นเมื่อเรารวมพลังของกฎทั้งสองข้อเข้าด้วยกัน คือ Zeigarnik Effect ที่สมองจำเรื่องค้างคา และ Peak End Rule ที่สมองจำจุดพีคและตอนจบ เราจะได้มาซึ่งสุดยอดเทคนิคที่เรียกว่ากฎ 5 นาทีสุดท้าย มันคือกลยุทธ์ที่จะเปลี่ยนวิธีที่คุณจบทุกบทสนทนาไปตลอดกาล หลักการของมันมีเพียง 2 ขั้นตอนง่ายๆ ที่คุณต้องทำให้สำเร็จในช่วง 5 นาทีก่อนจากลา ขั้นตอนที่ 1 คือการสร้างจุดพีค คุณต้องจงใจสร้างช่วงเวลาที่น่าจดจำให้อารมณ์ของอีกฝ่ายพุ่งขึ้นสูงสุด ก่อนที่ทุกอย่างจะจบลง การสร้างจุดพีคไม่ใช่การทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ แต่มันคือการกระทำเล็กๆ ที่เฉพาะเจาะจง เช่น การให้คำชมที่จริงใจและแตกต่าง อย่าชมว่าคุณเป็นคนนิสัยดีจัง นั่นมันธรรมดาเกินไป แต่ให้ลองชมว่าวิธีที่คุณวิเคราะห์ปัญหานั้น มันน่าทึ่งมาก เป็นมุมมองที่ผมไม่เคยนึกถึงมาก่อนเลย หรืออาจจะเป็นการถามคำถามที่ลึกซึ้ง ที่ทำให้เขาต้องหยุดคิดและสำรวจใจตัวเอง เช่น ถ้าคุณสามารถให้คำแนะนำกับตัวเองในเวอร์ชั่น 10 ปีก่อนได้หนึ่งอย่าง คุณจะบอกกับเขาว่าอะไร การกระทำเหล่านี้จะสร้างจุดพีคทางอารมณ์ ที่ถูกบันทึกไว้ในความทรงจำของเขาอย่างชัดเจน และขั้นตอนที่ 2 ซึ่งสำคัญที่สุด คือการจบแบบเปิด เพื่อสร้าง Open Loop ให้เขาคาใจ หลังจากที่คุณสร้างจุดพีคทางอารมณ์ได้แล้ว คุณต้องหาทางจบการสนทนาในขณะที่บรรยากาศกำลังดีที่สุด ไม่ใช่รอให้มันเริ่มจืดจาง คุณสามารถใช้เทคนิคที่เรียกว่า หน้าผา หรือที่ฝรั่งเรียกว่า cliffhanger สมมุติว่าคุณเพิ่งเล่าเรื่องตลก และอีกฝ่ายกำลังหัวเราะอย่างมีความสุข ให้คุณมองนาฬิกา แล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่รู้สึกเสียดายจริง ๆ ว่า โอ้โห นึกเรื่องเจ๋งๆ เกี่ยวกับเรื่องนี้ออกพอดีเลย แต่แย่มาก ผมต้องไปแล้วจริง ๆ มีนัดสำคัญที่เลื่อนไม่ได้ด้วย เอาไว้ถ้าเราได้เจอกันคราวหน้า ผมสัญญาจะเล่าให้ฟังเป็นเรื่องแรกเลย แล้วคุณต้องลุกไปจริง ๆ การกระทำแบบนี้จะทิ้งปมที่ยิ่งใหญ่ไว้ในใจของเขา เขาทั้งรู้สึกดีจากจุดพีคที่คุณสร้าง และทั้งรู้สึกค้างคาใจจากเรื่องที่คุณยังไม่ได้เล่า สมองของเขาจะวนเวียนคิดถึงคุณ และเฝ้ารอที่จะได้เจอคุณอีกครั้ง หรือคุณอาจจะใช้เทคนิคที่เรียกว่าสะพานเชื่อมอนาคต เช่น เมื่ออีกฝ่ายเล่าว่าเขาสนใจเรื่องการลงทุน ในช่วงท้ายของการสนทนา คุณอาจจะพูดว่า เรื่องที่คุณเล่ามันน่าสนใจมากเลยทำให้นึกถึงสารคดีเรื่องหนึ่งใน YouTube ที่อธิบายเรื่องนี้ได้ดีสุดๆ แต่ชื่อมันค่อนข้างเฉพาะทาง เดี๋ยวผมกลับไปถึงบ้านแล้วจะหาลิงก์ส่งไปให้ นี่คือการสร้างเหตุผลที่สมเหตุสมผลในการที่จะต้องติดต่อกันอีกครั้ง และทำให้เขารอคอยการติดต่อจากคุณ หัวใจสำคัญคือการเป็นฝ่ายควบคุมตอนจบ เป็นฝ่ายที่ขอตัวก่อนเสมอ และต้องทำในจังหวะที่ถูกต้อง คือตอนที่พลังงานของบทสนทนายังอยู่ในระดับสูง เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น เรามาดูพิมพ์เขียวการนำไปใช้ในสถานการณ์จริงกัน สถานการณ์แรกการสัมภาษณ์งาน ในช่วง 5 นาทีสุดท้ายของการสัมภาษณ์ ที่หลังจากที่คุณตอบคำถามทุกอย่างได้ดี ให้คุณสร้างจุดพีคด้วยการถามกลับอย่างชาญฉลาด ผมขออนุญาตถามคำถามสุดท้ายได้ไหม จากประสบการณ์ทั้งหมดของคุณที่นี่ อะไรคือคุณสมบัติข้อเดียว ที่คนที่ประสบความสำเร็จที่สุดในตำแหน่งนี้มีเหมือนกันทุกคน คำถามนี้จะทำให้ผู้สัมภาษณ์หยุดคิด และรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใส่ใจและลึกซึ้ง จากนั้นเมื่อการสนทนาจบลง ให้คุณจบแบบเปิดด้วยการพูดว่า ขอบคุณสำหรับคำตอบ มันทำให้ผมเห็นภาพชัดเจนมาก และเกิดไอเดียขึ้นมาทันทีว่า ในช่วง 90 วันแรก ผมจะสร้างผลงานให้ทีมได้อย่างไร ผมขออนุญาตสรุปเป็นแผนหนึ่งหน้ากระดาษ แล้วส่งอีเมลตามไปให้ในวันพรุ่งนี้ได้ไหม การทำแบบนี้จะทำให้ผู้สัมภาษณ์
เฝ้ารออีเมลของคุณ และชื่อของคุณก็จะโดดเด่นออกมาจากผู้สมัครคนอื่นๆ อีกหลายสิบคน สถานการณ์ที่ 2 การออกเดทครั้งแรก ในช่วงท้ายของเดทที่บรรยากาศกำลังโรแมนติก ให้คุณสร้างจุดพีคด้วยการให้คำชมที่มาจากใจ เช่น ผมไม่เคยเจอใครที่เวลาเล่าเรื่องที่ตัวเองชอบ แล้วตาเป็นประกายได้ขนาดนี้มาก่อนเลย มันน่ามองมากจริง ๆ จากนั้นให้จบแบบเปิดด้วยเทคนิคหน้าผา เช่น พอเขาเล่าเรื่องการไปเที่ยวที่ประทับใจ ให้คุณพูดว่า จริงสิ ตอนผมไปที่นั่น ผมเจอเรื่องที่บ้าที่สุดในชีวิตเลย แต่ผมคงเล่าตอนนี้ไม่ทันแล้วล่ะ เพราะผมต้องรีบไปจริง ๆ คุณต้องให้ผมเล่าให้ฟังในครั้งหน้านะ นี่คือการสร้างเงื่อนไข เพื่อที่ต้องมีการเจอกันครั้งต่อไป อย่างแนบเนียนและมีเสน่ห์ที่สุด แต่มีคำเตือนข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆเลย กฎ 5 นาทีสุดท้าย ไม่ใช่เครื่องมือสำหรับนักเล่นเกม หรือคนหลอกลวง แต่มันคือเครื่องมือสำหรับคนจริงใจ ที่อยากจะเปิดโอกาสให้อีกฝ่าย ได้เห็นแง่มุมที่น่าสนใจของตัวเองมากขึ้น จุดพีคที่คุณสร้างต้องมาจากความรู้สึกจริง ๆ คำชมต้องออกมาจากใจ และเรื่องที่คุณบอกว่าจะเล่าต่อ ก็ต้องเป็นเรื่องที่คุณตั้งใจจะเล่าจริง ๆ เป้าหมายสูงสุดไม่ใช่การควบคุม แต่คือการสร้างการเชื่อมต่อที่แท้จริง ที่น่าจดจำและน่าค้นหา ดังนั้นบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ก็คือ ชีวิตที่น่าจดจำไม่ได้เกิดขึ้นจากความพยายามที่จะเป็นคนสมบูรณ์แบบในทุกวินาที แต่มันเกิดขึ้นจากการเข้าใจและควบคุมช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดเพียงไม่กี่นาที
อย่าพยายามเป็นหนังสือที่น่าอ่านตั้งแต่หน้าแรกถึงหน้าสุดท้าย เพราะคนส่วนใหญ่ไม่มีเวลาอ่านมันจนจบ แต่จงเป็นบทนำที่น่าตื่นเต้น และตอนจบที่ทิ้งปมไว้ให้คาใจ แล้วเขาจะกลับมาหาคุณเพื่ออ่านบทต่อไปเสมอ ถึงตรงนี้อยากจะชวนทุกคนมามีส่วนร่วมกัน ลองคอมเมนต์บอกหน่อยว่า คุณจะเอาเทคนิคจบแบบเปิด ไปใช้ในสถานการณ์ไหนเป็นอย่างแรก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ความรัก หรือกับเพื่อนใหม่ มาแลกเปลี่ยนไอเดียกัน สุดท้ายนี้ขอให้ทุกการกล่าวคำอำลาของคุณ ไม่ได้เป็นจุดสิ้นสุดของบทสนทนา แต่จงเป็นจุดเริ่มต้นของความคิดถึงเสมอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องสรุปสั้น สวัสดีครับ